เฮ้ยเอ้า เฮ้อ เฮ้อ5 เดือนแล้วเหรอ ฮะ กัญญารัตน์5 เดือนแล้วเหรอ5 เดือนแล้วเหรอ ทำไง สวยๆทำไง5 เดือนแล้วค่ะ วันนี้วันที่17ครบ5 เดือนแล้วค่ะ หน้านั่นเห็นไอ้เป็ดคือคักเนาะ ขาหมูขาหมูเรากินขาหมูไหม กินขาหมูไหม กินขาหมูไหม หมูดำ หมูดำ อ่ะหมูดำ หนูไม่ได้ชื่อหมูดำหนูชื่อใบข้าวยกขึ้นมาให้อย่างนั้นนะ ฮะ เออ เออ เออเข้าใจ แมบ ว่ามันดังแมบมันบ่พอใจเด้แมบ แมบเอาแหนมเบิ่งยายอีกเบิ่งแหนมเบิ่งยายแหนมเบิ่งยาย แหนมเบิ่ง
จ้า
เออจ้าจ้าติทุจ้าติทุจ้ายายติ บาดสงคือเนาะแมบเนาะ แมบ อะแมบ แมบจ๋า อะแมบจ๋า กัดปากทำไมจ๊ะหมูดำ ป๊าเบิ่งมายกตีนแม่แม่มันยกโป้ตีนไปอมเจ้าเธอเบิ่งเด้อ เออยกไปอม อืม อืม เก่งบ่ไอ้เขาอ่ะ กายกรรม เก่งเถอะเว้ย เก่งเก่งเว้ย เจ้าคนนี้หยุ่มยุยหยุ่มยุยหยุ่มยุยดูหน้าใหญ่ๆนั่นน่ะ ยิ้มก่อนเร็วๆยิ้มให้ยายเบิ่ง หัวเราะแฮ่ๆกัน แฮ่ๆๆหัวเราะแฮ่ๆกันแล้วยิ้มสวยๆยิ้มยิ้มสวยๆยิ้มหวานกัน ยิ้มเร็วหมูเอ้ย ยิ้ม
โอ้คนเลยยิ้มยากเป็นอย่าง
เออ
เจอยิ้มยาก
เล่นน้ำนั่นนะ เล่นแล้วก็บ่อยากสิขึ้นเด้แม่เอ้ย เฮาสิเอาขึ้นเดี๋ยวนี้ไห้ซั่นตั่วเล่นน้ำอะ เอาวะลูกบักอันนี้แหม ลูกแม่น้ำโขงติ ฮะให้ลูกแม่น้ำโขงติลอยน้ำเป็นอย่าคือพ่อมึงเด้อเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนลอยน้ำบ่เป็นนะย่านน้ำย่านตายย่านตายน้ำ เห็นน้ำว่าซั่นกว่าไปฮอดคนสิฆ่า เสียชาติเกิดโตเฮาสร้างเฮาบ้านเฮาเมืองนี่ลอยน้ำบ่เป็นพ่อมึงอะ ข้อยว่าลงน้ำแต่อันไปหาปลาแล้วนะแม่ อยู่อุบลแต่ก่อนเนาะ หาหว่านแหก็บ่เป็นเสียชาติเกิดบ่แต่ว่า มีแต่เมียเฮ็ดเบิดอันใดก็ได้ หว่านแหก็เมีย หาปลาก็เมีย เอออีพ่อนี่เนาะ เป็นเรื่อง จ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า